สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าของขวัญวันวิวาห์ทำเพื่อรับ skin ใหม่ของไม่ใช่ skin ใหม่นะครับ skin เก่าของ Violet นะครับที่มีชื่อว่า Wedding Day Violet นะครับสมมติว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการ skin ของ Violet แล้วคุณได้ส่วนลด สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องจ่ายทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับก็ราวๆสิบสาม วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ส่วนรูปแบบของกิจกรรมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับมันจะให้คุณเลือกรางวัลนะครับฝั่งซ้าย หนึ่ง อันแล้วก็ฝั่งขวาอีก หนึ่ง อันนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะสุ่มส่วนลดให้คุณนะครับบางคนได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บางคนได้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยแต่ของผมเนี่ยได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณนะครับต้องคิดก่อนนะครับว่าคุณอยากได้ skin อะไรนะครับสมมติคุณอยากได้ skin ในสี่การันตีในสี่หรือว่าการันตีในหกหรือว่าจะเอา skin ของ Violet เลย ก็คิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับทำเรียกว่าคุยกับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นสมมติคุณมั่นใจแล้วนะว่าคุณเนี่ยจะเอาแค่ skin ของอ่า skin ที่การันตีในสี่ครั้งเนี่ยให้คุณใช้ส่วนลดในครั้งที่สามกับครั้งที่สี่นะครับแล้วก็สมมติคุณจะเอา skin ที่ Violet skin ของ Violet เนี่ยก็เอาสุ่มก็ใช้ส่วนลดนะครับในครั้งที่สิบกับครั้งสิบเอ็ดนั่นเองนะครับถ้าถามว่าทำไมครับพี่เพราะว่ายิ่งเราใช้ส่วนลดนะครับในครั้งที่มันเยอะๆเนี่ยมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะยิ่งลดเยอะนั่นเองนะครับง่ายๆได้ใจความนะครับส่วนในการสุ่มแต่ละครั้งเขามีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองบ้างตามนี้เลยนะครับโดยผมทำการคำนวณเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับโอเคเรามาสรุปกันดีกว่านะครับสมมติคุณต้องการ skin ของ Violet นะครับแล้วคุณได้ส่วนลดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด คูปองนะครับได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง คูปองนะครับต่อไปได้ส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับต้องจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คูปองนะครับต่อไปได้ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับต้องจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง คูปองนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่ผมคิดคำนวณเนี่ยผมคิดแค่ของ Violet คนเดียวนะครับแต่ผมขึ้นรูปเทียบคู่ไว้แล้วกันนะครับเพื่อจะได้ดูแบบว่าจะได้รู้ว่ามันมาจากไหนยังไงบ้างแล้วกันเนาะสำหรับตัวเลขทางนี้นะครับโดยวิธีการคิดของผมนะครับก็จะง่ายๆทุกคนผมก็เอาตัวเลขตั้งแต่ครั้งแรกมานะครับตั้งแต่ห้าเนี่ยบวกกันจนถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าเสร็จปุ๊บพักไว้นะจะได้กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับหลังจากนั้นเอาสามร้อยสี่สิบเก้ามาบวกกับสามร้อยเก้าสิบ สิบเก้า นะครับ โดยผมจะทำการปัดขึ้นไปสามร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเอามาคูณกับเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ตัวเลขนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการคิดก็จะง่ายๆเดี๋ยวผมเทียบรูปไปแล้วกันนะสำหรับวิธีการคิดเนี่ยผมไม่ได้เทียบเยอะ ผมเทียบอ่าผมคิดแค่คำตอบไว้นะครับแล้วก็แปะๆไว้แล้วกันนะครับ แล้วส่วน skin อื่น ก็สำหรับ skin ของ Sinestrea เนี่ยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ แล้วแต่ดวงคุณด้วย สมมติคุณได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอาจจะลดไปถึง สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ขึ้นอ่ะประมาณนี้นะครับผมผมได้ทำการคำนวณนั่นแหละสำหรับผมสมมติผมต้องการ skin ของซินเนี่ยผมก็อยู่ประมาณ สามร้อย นะผมคิดไว้แล้วถ้าสมมติผมได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยผมสุ่มให้ดูแล้วสักครั้งแล้วกัน เผื่อจะดวงดีกับเขาบ้าง ไวโอเลตออกเลยแล้วกันออกเลยได้ท่าเต้นไวโอเลตดีใจไหมเนี่ยโอ้ยดวงดีจังวะ อันนี้คือดวงดีไหมทุกคนคิดว่า เดี๋ยวผมไปเปิดดูดีกว่านะอ้าวเฮียกูมีแล้วด้วยหนักเลยนี่โอ้จบแล้ว ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยถ้าใครดูคลิปที่จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า สอง หนึ่ง แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับผมไม่รู้ว่าผมสลับเป็นช่องไหนแล้วนะ เหมือนจะไปป่วยทุกคนเนี่ยมีใครเคยดูโฮลี่ไหมคนเนี้ย ขึ้น feed ผมบ่อยชิบหายเลยโฮลี่เนี่ย คืออะไรอ่ะ <laughs> คืออะไรคนดังใช่ไหมผมจะได้ไปดูครับผมโอเค ตาลเชิญสิบสองราศีครับยังไม่นอนครับผมสวัสดีคุณ อ่าโอนอีด้วยนะครับผมโอนอีนะครับพี่อยากให้ลองทำ คิว แอนด์ เอ บ้างครับนะถามมาเลยเดี๋ยวผมตอบเลยนี่แหละนะครับผมสวัสดีผมกิจด้วยนะครับผมวันที่ผมมาทำ คิว แอนด์ เอ จริงๆอ่ะตอน หนึ่งหมื่น sub ก็ไม่มีเห็นมีคนมาคอมเมนต์เลย <laughs> ใจร้ายเกินสวัสดีคุณอ่าสกายนะผมซูชิคุงใกล้จะสองร้อยแล้วผมจะลบคอมเมนต์รัวๆไม่ให้มันถึงดูชั่วร้ายไหมโอ้ใจร้ายเกินอันนี้ถึงขั้นเฮ้ยเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วโอ้โหแต่ถ้าอย่างนั้นนะยังไงก็ได้อยู่แล้วผมตอนนี้ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะสวัสดีคุณโจเซฟนะผมว่าคุ้มดีนะครับเอาไป combo พวกเปิดเพื่อรับ skin ที่ไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับผมได้หัวใจกี่ดวงแล้วครับจะถึงสองร้อยไม่ได้ถึงนานแล้วโอ้โหจะสี่ร้อยแล้วมั้งเนี่ยสามร้อยกว่าแล้ว <laughs> สวัสดีคุณโจเซฟด้วยผมโจเซฟโจสตาร์นะได้วอลพาร์ทไปอย่างนะ คุณดอยสวอนสิบคืออะไร คุณดอยสวอนจะล่อผมแล้วทุกคนโลกกูเมานะสวัสดีคุณดอยสวอนนะผมสวัสดีคุณชลทานด้วยนี่ประแจคนใหม่ของเรานะครับผม เรียกได้ว่าได้นิยายมาแล้วนะครับก็ทำการเติมนะสามร้อยห้าสิบเจ็ดดวงนะครับเยอะมากนะครับ เฮ้ยแต่ว่าวันนี้คุณสวัสดีคุณอาชูเรียด้วยนะครับสามร้อยแปดสิบหกดวงเยอะมากสวัสดีณัฐพงศ์ด้วยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าดวงคุณณัฐพงศ์มาบ้างไม่มาบ้างนะครับเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวผมไล่ดูแล้วกันว่าคุณณัฐพงศ์มาสม่ำเสมอไหมนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าต้องคัดชื่อคนที่จะได้มีชื่อในการสุ่มวอลพาร์ทกันแล้วนะครับและคนที่จะได้เนี่ยจะมีคุณซูชิมีชื่อในการสุ่มนะคุณโจเซฟนี่ไม่แน่ใจว่าได้ไปหรือยังนะครับเดี๋ยวไงต้องไปลองเช็คดูว่าได้กันไปหรือยังเนาะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าสอง สามสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจบทุกท่านนะครับผมแบบว่ามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปมากๆนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเจอกันนะผมบ๊ายบาย